สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้นะครับเป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการยกย้ายราศีที่มีต่อชาวกันย์และก็ลัคนากันย์กันก่อนนะครับโดยจะมีดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธมีการโคจรยกย้ายราศีอีกครั้งหนึ่งโดยดาวพุธจะเดินผิดปกติคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับและเป็นดาวประจำตัวของชาวกันย์ด้วย ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวกันย์กันบ้างขอบอกก่อนนิดนึงนะครับว่าการดูดวงครั้งนี้เป็นการดูดวงแบบ horasat ไทยนะครับและก็ใช้ลัคนากันย์เป็นหลักใครไม่ทราบใช้ราศีประกอบได้นะครับ ลัคนากันย์นะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธเลข4ได้โคจรไปอยู่ในตำแหน่งพันธุและเป็นตำแหน่งประและก็เป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับดาวพุธเนี่ยเขาโคจรพักองศาอยู่ตรงนี้เนาะแต่ตอนนี้กำลังจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วแล้วดาวพุธเนี่ยจะอยู่ในราศีธนูในช่วงประมาณ วันที่5 1-5 กุมภาพันธ์จะอยู่ที่ราศีธนูเป็นภพเรือนพันธุแปลว่าคุณสามารถก่อร่างสร้างตัวนะครับหรือสามารถที่จะมีความสุขความสมหวังต่างๆประสบความสำเร็จนะครับก่อร่างสร้างตัวได้ประสบความสำเร็จดีมีโอกาสติดต่อสื่อสารกับญาติพี่น้องมากขึ้นและมีโอกาสจะได้โชคได้ลาภเพราะเป็น อุดมเกณฑ์ใช่ไหมครับก็จะมี ความหวังใหม่ๆความหวังดีๆเข้ามาทำให้ตัวคุณนะมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปข้างหน้าอย่างดีนะครับแต่ถึงแค่5กุมภาพอวันที่5กุมภาก็จะย้ายไปอยู่ที่ราศีภพเรือนปุตตะนะครับก็คือ5กุมภาจนถึงวันที่22กุมภาพันธ์นะครับก็จะอยู่ในราศีมังกร ก็จะอยู่ในตำแหน่งปุตตะคือตำแหน่งครตรีโกณกับลัคนาทำให้ชาวกันลัคนากันมีโอกาสที่จะเหมือนกับ การติดต่อการสื่อสารต่างๆประสบความสำเร็จดีมีโอกาสที่จะมีความหวังใหม่การเริ่มต้นสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตเพราะดาวประจำตัวเข้าโคจรในเรือนปุตตะก็จะหมายถึงคุณก็อาจจะอยากลงทุนอยากจะมีการพัฒนาอยากมีการต่อยอดกับสิ่งต่างๆเพื่อเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการต่อยอดพัฒนาในสิ่งอื่นๆต่อไปก็เป็นการเจริญเติบโตข้างหน้าไปได้ด้วยดีบางคนอาจจะมีการลงทุนเพิ่มเติมหรือใครที่ทำงาน แล้วอยากจะทำงานเพิ่มเติมก็ลงทุนเพิ่มเติมอะไรแบบเนี้ยก็ได้เช่นกันมันก็มีแนวโน้มของความสำเร็จในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อทำให้ตัวชาวกันลัคนากันนั้นมีการริเริ่มการ โครงการสิ่งต่างๆเพื่ออยากจะทำอยากจะรังสรรค์อยากจะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตเพื่อให้เกิดความสุขความสมหวังที่ดีนะครับประมาณนั้นพอหลังจากนั้นน่ะวันที่ประมาณ22กุมภาพันธ์เนี่ยดาวพุธจะเลื่อนขึ้นไปที่ภพเรือนอริอันเนี้ยชาวกันลัคนากันน่ะดาวพุธตกอริไม่ได้เสียแต่มันจะเสียเพราะเป็นดาวประจำตัวนิดหนึ่งมันก็จะทำให้ชาวกันลัคนากันเนี่ยแล้วโคจรแบบเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วเห็นไหมครับมันแปลว่าดาวพุธเนี่ยเดินโคจรเร็วเกินไปมันจะทำให้ชาวกันลัคนากันตกรายละเอียดผิดพลาดนะครับหรือมีบางสิ่งบางอย่างต้องปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแก้ไขถึงจะประสบความสำเร็จดีนะครับดังนั้นชาวกันลัคนากันเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดหน่อยในช่วงประมาณ22กุมภาพันธ์คิดอะไรทำอะไรอย่าคิดเร็วหุนหันพลันแล่นอย่าคิดอะไรทำอะไรโดยการที่แบบคิดปุ๊บแล้วจะทำปั๊บอะมันอาจจะทำให้แบบประสบความสำเร็จได้ยากหรืออาจจะแบบเหมือนไม่ได้ดั่งใจอะไรทำนองนี้ได้เนาะดังนั้นชาวกันลัคนากันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันก็มีโอกาสสำเร็จได้นะเพราะดาว ความสำเร็จอยู่กุมกับดาวประจำตัวด้วยในช่วงจังหวะหนึ่งเนาะแต่ดาวแห่งความสำเร็จก็จะย้ายไปช่วงประมาณ18กุมภาพันธ์ย้ายหนีไปแล้วทำให้ชาวกันนั้นก็ได้อยู่ดาวพุธเป็น อริอยู่ดวงเดียวก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนิดหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าอาจจะตกหล่นรายละเอียดได้บ้างเนาะก็พยายามค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไปนะครับ ทีนี้เราดูในเรื่องของดาวพุธเนี่ยมีข้อดีด้วยนะครับตกอริแปลว่าคุณจะมีไหวพริบปฏิภาณการเอาตัวรอดการแก้ไขปัญหาที่ดีแต่ก็จะแบกรับ ภาระนิดนึงแต่ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้สูงด้วยนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยอยู่ในเรือนอริเนี่ยเขาบอกว่ามันกลับกลายเป็นผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีกว่า เสียด้วยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยจะมีการแบบ มีชั้นเชิงกับการแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆที่ดีได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินสำหรับชาวกันกันบ้างการเงินของชาวกันเนี่ยก็คือราศีตุลของด้วยดาวศุกร์เลข6ได้โคจรไปตกเรือนอรินะครับอยู่ช่วงประมาณวันที่1ถึง18 กุมภาพันธ์หลังจากนั้นเนี่ยดาวศุกร์จะเลื่อนขึ้นไปเป็นมหาอุดและทับกับดาวพฤหัสบดีแล้วได้เป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยเอาในช่วงแรกก่อนช่วงแรกเนี่ยดาวการเงินเนี่ยตกเรือนอริในช่วงแรกนะครับ1ถึง18 กุมภาเป็นช่วงที่ชาวกันลัคนากันอาจจะต้องบุกบ่าฝ่าฟันกับการหาเงินนะครับการวิ่งเต้นกับการหาเงินหรืออาจจะมีการกู้ยืมเงินเกิดขึ้นนะครับเพราะอาจจะดูขาดสภาพคล่องในบางคนไม่ทุกคนนะครับใครที่ทำ Money Management หรือทำบัญชีรายรับรายจ่ายอะไรแบบเนี้ยมันก็ยังพอไปได้นะครับหรือใครที่มีเงินเก็บไว้เพื่อ บางทีเนี่ยเราเงินขาดมือตึงมือเนี่ยเราจะได้เอาเงินสำรองตรงนั้นนะมาหมุนก่อนมาใช้ก่อนมันก็ยังโฟลว์ไปได้แต่ใครไม่มี money management หรือใครมีเงินเดือนที่แบบได้น้อยแล้วมันเก็บไม่พอเนี่ยมันก็อาจจะตึงๆและติดๆไปบ้างอาจจะมีการกู้ยืมการเงินนิดนึงเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันอยู่แค่ 1-18 กุมภาพันธ์พอวันที่ 18 การเงินเนี่ยจะขึ้นไปเป็นมหาอุดแล้วเล็งกับลัคนากันและได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ร่วมกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคทีนี้แหละสิ่งต่างๆที่คุณมีปัญหามีรายจ่ายเยอะนะครับหรือมีประเด็นอะไรต่างๆเรื่องการเงินที่มันขาดมือตึงมือเนี่ยจะ ได้ผลตอบรับในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคและเป็นอุดมเกณฑ์2ดวงเลยทำให้ชาวกันลัคนากันเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จที่ดีมีโอกาสที่จะมีการเงินก้อนใหญ่นะครับแล้วก็สามารถที่จะมีการเงินที่ประสบความสำเร็จดีมากๆเลยทำให้คุณเนี่ยมีการเงินเข้ามาแบบสะพัดมากๆเพราะว่าปีนี้ดาวศุกร์นั้นได้กุมกับดาวพฤหัสบดีนะครับพฤหัสบดีหมายถึงเรือนพันธุหมายถึง เงินก้อนใหญ่ด้วยมันก็จะทำให้ชาวกันแล้วก็ลัคนากันมีลาภมีผล มีความสำเร็จนะครับบางคนอาจจะซื้อบ้านบางคนอาจจะซื้อรถบางคนอาจจะมี การเงินที่ประสบความสำเร็จเยอะมากบางคนอาจจะกู้เงินในช่วงนี้ก่อนก็ได้นะครับช่วงพิจารณาการเงินเนี่ยวันที่ 1-18 กุมภาพันธ์คุณอาจจะกู้เงินซื้อบ้านพอดาวศุกร์ขึ้นไปเป็นมหาอุดก็ไปซื้อบ้านแบบนี้ก็อาจจะได้บ้านใหม่นะครับมีโอกาสได้บ้านใหม่บ้านหลังใหญ่บ้านโอเคเลยนะครับการที่ได้ พระฤหัสบดีเป็นพันธุเนี่ยเป็นอุดมเกณฑ์แล้วเป็นองค์เกณฑ์และเป็นเกษตรบดีเนี่ยมีโอกาสซื้อบ้านได้มีโอกาสซื้อรถได้หรือบางคนใครที่อยากขายบ้านก็ขายได้ใครที่อยากขายรถก็มีโอกาสขายได้ใครที่อยากจะขายคอนโดอสังหาต่างๆก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จดีทุกอย่างทั้งการเงินแล้วก็ในเรื่องของบ้านรถที่ดินต่างๆมีโอกาสประสบความสำเร็จปังมากๆนะครับในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็ความสำเร็จก็มาเต็มนะครับเพราะดาวศุกร์เนี่ยมาจากเรือนการเงินและความสำเร็จเนาะที่มาดูนิดนึงการเงินเนี่ยมีดาวเกศสุริยะเนี่ยโคจรเข้ามาทับกับเรือนการเงินมันจะทำให้การเงินของชาวกันแล้วก็ลัคนากันเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของรายรับและรายจ่ายเนี่ยนะครับ ค่อนข้างเยอะรายรับเยอะรายจ่ายก็จะเยอะเหมือนกันเนาะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างน้อยถ้ารายรับเยอะสักอย่างรายจ่ายเยอะมันก็ไม่เป็นไรดีกว่าเงิน ที่เราไม่สามารถหาได้ถูกไหม นะครับดีกว่าตกงานดีกว่าอะไรแบบเนี้ยก็เอาเงินไป ทำในสิ่งที่มันดีแล้วก็บริหารจัดการการเงินสักนิดหนึ่งนะครับเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้มันก็อาจจะทำให้เรามีสภาพคล่องเรื่องการเงินที่ดีทำ Money Management ด้วยนะครับแล้วชาวกันลัคนากันจะไม่เดือดร้อนนะประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นโชคดีมากๆเลยนะกับในเรื่องการเงินความรักก็จะดีด้วยเดี๋ยวเราไปพูดเรื่องความรักทีหลังทีนี้เรามาต่อกันเรื่องการงานกันก่อนอิทธิพลการงานของชาวกันย์นะครับก็คือราศีเมถุนของด้วยดาวพุธเลข4ได้โคจรไปเป็นประอยู่ที่ราศีภพเรือนพันธุ การที่ดาวพุธเนี่ยนะครับไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์อยู่ในเรือนพันธุเนี่ยการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับมีการก่อร่างสร้างตัวมีการที่จะสอบบรรจุหรือใครที่ทำงานก็มีโอกาสจะได้งานในแบบนี้เป็นต้นนะครับ ประมาณ 1-5 กุมภาหลังจากนั้นเนี่ยดาวพุธจะเลื่อนขึ้นไปที่ราศีมังกรภพเรือนปุตตะแปลว่ามีโอกาสที่ชาวกันลัคนากันจะต่อยอดพัฒนาในเรื่องการงานประสบความสำเร็จดีนะครับเพราะดาวพุธเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งปุตตะใช่ไหมครับแล้วดาวพุธเนี่ยก็จะเดินหน้าปกติด้วยนะครับแล้วก็ได้ตำแหน่งที่เป็นโยกหน้าลัคนาถึงแม้จะไม่ได้เป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์แล้วแต่ก็ยังมีการต่อยอดการพัฒนาบางคนอาจจะได้เริ่มทำงานใหม่ๆนะครับมีโครงการมีไอเดียมีความคิดใหม่ๆกับในเรื่องของการงานที่ดีนะครับแล้วก็เติบโตไปได้ทิศทางที่ดีมากขึ้นแต่ดาวพุธเนี่ยจะไปตก เรือนอลิในช่วงประมาณ22กุมภาพันธ์นะครับไปอยู่ในเรือนอลิชั่วครั้งชั่วคราว22 กุมภาพันธ์ไปแล้วการงานต้องระมัดระวังเพราะการงานของชาวกันเนี่ยอาจจะมีติดติดขัดขัดหรือมีการสะดุดไปบ้างมีอะไรที่เหมือนกับ ต้องไปแก้ไขไปจัดการนิดนึงการที่ดาวพุธหรือดาวการงานโคจรเดินเร็วเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ชาวกันลัคนากันเนี่ยคาดหวังกับในเรื่องของความสำเร็จมากเกินไปหรืออาจจะแบบทำงานหามรุ่งหามค่ำนะครับมากเกินไปหรืออาจจะแบบคิดเร็วทำเร็วเกินไปตกหล่นรายละเอียดต้องกลับมาแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆก็ได้ในช่วง 22 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเป็นช่วงที่ชาวกันและก็ลัคนากันต้องดูแลในเรื่องของสภาวะการงานให้ดีแล้วก็พยายามเขาเรียกว่าอย่าเร่งอย่ารีบและอย่าคาดหวังเกินไปกับในเรื่องของการงานค่อยๆเป็นค่อยๆไปการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะครับแล้วก็ดีได้แต่มันคงต้องผ่านช่วง 22 กุมภาพันธ์ไปก่อนเพราะว่าช่วงแรกมันดีแล้วถูกไหมประมาณ 1 ถึง 22 มันดีอยู่แล้วแต่ว่าพอวันที่ 22 ไปเนี่ยมันอาจจะทำให้การงานของคุณ drop ลงมาแล้วก็อาจจะทำให้มีปัญหาอุปสรรคที่ต้องจัดการต้องแก้ไขสักพักหนึ่งแล้วการงานก็จะเข้าร่องเข้ารอยที่ดีได้นะครับในช่วงเดือนมีนาเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกันกันต่อความรักของชาวกันลัคนากันนะครับคือดาวพฤหัสบดีเลข 5 ได้โคจรทับกับในเรือนปัตตนินะครับเป็นตำแหน่งเกษตรบดีและเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์แปลว่าชาวกันลัคนากันเนี่ยมีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักปักฐานที่ดีกับในเรื่องของสถาบันความรักความสัมพันธ์ครอบครัว ในช่วงของวันวาเลนไทน์ก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังที่มีความหวานชื่นมากขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะพัฒนาเติบโตในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์บางคนอาจจะมีคอมมิตเมนต์บางคนอาจจะมีการมั่นหมายบางคนอาจจะมีการแต่งงานนะครับในเรื่องของ วิวาห์สมรสในเรื่องของวันวาเลนไทน์ค่อนข้าง สูงอยู่พอสมควรแต่ ระมัดระวังเล็กๆนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยเขาโคจรอยู่ในช่วงประมาณ 1-18 เนี่ยนะครับตกในเรือนอลิมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนิดหน่อยกับในเรื่องของความสัมพันธ์เล็กๆพอดาวศุกร์นั้นเลื่อนขึ้นไปในช่วงประมาณ18 กุมภาเนี่ยนะครับขึ้นไปทับดาวพฤหัสบดีศุกร์กับพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยเล็งกับลัคนามีโอกาสที่จะมีการลงตัวความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากกว่าเดิมแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จนะครับถึงแม้วันวาเลนไทน์เนี่ยมันเป็นในทิศทางที่ดีแต่ก็อย่าเพิ่งคาดหวังจนเกินไปเพราะว่าดาวศุกร์ยังตกในภพเรือนอลิบ้างก็ต้องรอให้วันที่18 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปถึงจะประสบความสำเร็จมากกว่านะครับดังนั้นก็อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งรีบกับความสัมพันธ์จนเกินไปนะครับก็มีจังหวะมีโอกาสมันก็มีความสำเร็จดีแหละดวงมันดีแล้วก็ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบจนเกินไปนะครับเพราะว่าดวงดาวยังอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยประมาณ18 กุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยความรักของคุณจะเริ่มลงตัวมากกว่าเดิมนะครับหลังจากที่ วันวาเลนไทน์ก็ยังโอเคยังดีอยู่ก็จะดีขึ้นอีกนะครับก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะก็ถือว่าเป็นโชคดีของชาวกันแล้วก็ลัคนากันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ